สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูเกาหลีเกาหลีมาฝากค่ะ นั่นก็คือเมนูมาม่าหม้อไฟเกาหลีนะคะสำหรับเมนูนี้เราจะเห็นตามอินเทอร์เน็ตใช่ไหมทั่วๆไปที่เขาทำกันน่ะ เดี๋ยววันนี้แนนจะมีวิธีทำมาให้ดูกัน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำมาม่าหม้อไฟเกาหลีกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เส้นมาม่าแบบหนาค่ะ ผักกาดขาว น้ำเปล่า หมูค่ะ ลูกชิ้นปลาญี่ปุ่น ไส้กรอก ปูอัด เห็ดเข็มทอง เส้นบุก ต้นหอมญี่ปุ่น เห็ดหอมสด ซอสพริกโคชูจัง และผงมาม่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้เรามาทำเมนูมาม่าหม้อไฟเกาหลีกันนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เราก็เตรียมทุกอย่างไว้แล้ว อันนี้แนนหั่นทุกอย่างไว้แล้วนะคะ ง่ายๆเลย เรานำหม้อมาขนาดถ้าที่บ้านใครมีเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ หรือว่าจะประมาณนี้ก็ได้ค่ะ โอเค ทีนี้เราก็เริ่มกันเลยนะคะ ใส่ตัวเครื่องปรุงมาม่าลงไป เออ ลืมบอกว่าสำหรับตัวมาม่าที่ใช้นะคะ อันนี้แนนใช้เป็นมาม่าเกาหลีเลย สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนี่ยมีขาย เพราะว่าที่แนนใช้อันนี้ใช่ป่ะ เส้นมันอะจะหนานุ่มมากกว่ามาม่าของไทยเรา มาม่าของไทยเราโดนน้ำแป๊บเดียวเนี่ยอืดแล้ว แต่อันเนี้ยจะยังคงเหนียวนุ่มมากกว่า จึงควรใช้อันนี้ โอเคค่ะ เมื่อเราใส่ตัวเครื่องปรุงลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ ผักต่างๆค่ะถ้าใครชอบทานเป็นผักกะหล่ำปีอันนี้ก็ใช้แทนได้เหมือนกันค่ะ โอเค เมื่ออันนี้เริ่มเสร็จแล้ว เราก็วางตัวมาม่าลงไปนะคะ เป็นศูนย์กลาง แล้วทีนี้พวกเครื่องต่างๆ เราก็มาเรียงตามขอบค่ะ สำหรับอันนี้นันใช้เป็นเอ่อโอเด้งนะคะ หรือว่าลูกชิ้นญี่ปุ่น อันนี้หาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกัน ไส้กรอกค่ะ อย่างที่แนนบอกว่าจะใช้เป็นแฮมหรือเบคอนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เส้นบุกค่ะ อันนี้หม้อของแนนค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ เครื่องเราอาจจะดูน้อยไปหน่อย แต่ก็ได้อยู่เหมือนกัน โอเคค่ะ เมื่อเราวางเห็ดเข็มทองลงไปแล้วก็ตามด้วยหมูสไลด์ค่ะ อันนี้ใครจะใช้เป็นเนื้อวัวก็ได้นะคะ ตามชอบเลยเหมือนกัน จะเป็นเนื้อไก่ก็ได้ค่ะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับตัว อ่ะ ลืมเห็ดหอมใช่ป่ะ แทรกเลย จะออกคล้ายๆหม้อไฟญี่ปุ่นใช่ป่ะคะ แต่ว่าส่วนผสม เอ่อ ส่วนผสมหลักของเราก็คือ ซอสพริกโคชูจังค่ะ ใส่ลงไปตรงกลางเลย หน้าตาเริ่มเหมือนแล้วใช่ไหม โอเค แค่นี้เราก็เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปขึ้น ตั้งไฟกัน หรือว่าถ้าที่บ้านใครใช่ไหมคะ มีเตาปิกนิกอย่างเงี้ย หรือว่าเตาไฟฟ้าก็ได้ เอามาวางใส่น้ำต้มทานทานได้ทั้งบ้านเลย เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เรียงตัวมาม่าหม้อไฟเกาหลีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาตั้งไฟใช่ไหมคะ แล้วก็ทีนี้ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ ใส่ให้ไม่ต้องมากนะคะ แค่พอคลุกคลิกนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวตัวน้ำของผักเนี่ยมันจะออกอีก แล้วก็ แล้วก็มันจะช่วยให้มีน้ำเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทีนี้เปิดไฟ เพราะว่าถ้าสมมุติเราอ่ะใส่ตัวน้ำมากจนเกินไปใช่ปะคะ แล้วก็น้ำมากจนเกินไปเนี่ยรสชาติมันก็จะจืด ค่อนข้างที่จะจืด แล้วก็มันจะเอ่อน้องมากเกินไป แล้วเดี๋ยวจะน้ำผักไหลออกมาอีก เดี๋ยวแนนจะปิดฝาไว้อีกสักประมาณ สิบ นาที เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้มาม่าหม้อไฟเกาหลีของเราก็ได้ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เออ แนะนำให้เปิดดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คนที่ใต้ก้นหม้อด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันโดนไฟมากเกินไปใช่ปะ มันจะไหม้ โอเค ทีนี้เรามาดูกัน นี่หน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าใครอยากทำทานแล้วก็อยากรู้วิธีทำโดยละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้นะคะ ที่ food travel dot ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ